สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่ห้าหกแปดนะครับมีพระสวยๆยี่สิบห้ารายการมานำเสนอนะครับยี่สิบสามรายการแรกก็องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษนะครับสองรายการนะครับยี่สิบสี่กับยี่สิบห้า เดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับก่อนรับฟังรับชมคลิปกันนี้นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนะครับปึ้งเข้าไปนะครับ ไลน์ชื่อหมูนะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่งเบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ เอ็ม โอ โอ อาร์ เอ เอ็ม สอง นะครับส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับผมจะลงคลิปทุกวันนะครับ ช่วงตีสี่เลทยังไงก็ไม่เกินตีสี่ครึ่งนะครับทุกเช้านะครับส่งของทุกวันไม่เกินบ่ายโมงไม่มีวันหยุดนะครับ ถ้าวันไหนผมหยุดหรืออะไรผมจะแจ้งนะครับจะลงมาห้าร้อยกว่า อี พี นี้ยังไม่เคยหยุดเลยนะครับปีใหม่สงกรานต์ทำทุกวันนะครับ เริ่มรายการที่หนึ่งของ อี พี ที่ห้าหกแปดแล้วนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาออก เนื้อผงเลยนะครับผงล้วนเลยนะครับเนี่ย เนื้อจะออกขาวๆหน่อยนะครับ รายการที่สอง เป็นพระสมเด็จวัดเกตนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรง ค่อนข้างจัดนะครับครั้งนี้จัดจ้านมากเลยนะครับ รายการที่สองนะครับ รายการที่สามนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อหาค่อนข้างเก่านะครับ พระองค์นี้บางนิดนึงนะครับ มีรอยนะครับแต่ว่าไม่ไม่หักนะครับผมดูให้อีกทีนะรายการที่สามนะ เขาเป็นรอยเฉยๆนะครับเป็นรอยเฉยๆแต่เนื้อหาจัดดีนะครับจัดจ้านมากเลย จัดจัดนี่ จัดไปเถอะ รายการที่สามนะครับรายการที่สี่ ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงก็เหมือนเดิมครับเก่า เก่า เก่าอะไรเช่นนี้นี่ คาบกุด้วยนะครับ ฝนตกนะครับตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่อาจจะได้ยินเสียงฝนนะครับรายการที่สี่ มาพร้อมฝนเลยนะครับพระวันนี้นะครับรายการที่ห้านะครับ มีคาบกุนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่ผมไลฟ์ตอนช่วงสองทุ่มครึ่งนะครับ ไลฟ์ไว้เพื่อไปปล่อยคลิปตีสี่นะครับรายการที่ห้าฝนกำลังตกนะครับ รายการที่หก เป็นพระท่ากระดานนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับเป็น เนื้อผงหรือเนื้อว่านสักอย่างนะครับแต่ไม่ใช่โลหะนะครับค่อนข้างเบานะครับ <coughs> องค์ค่อนข้างใหญ่นิดนึงครับเป็นพิมพ์ท่ากระดานนะครับหน้าตักอยู่ที่ประมาณสามเซนหรือนิ้วกว่าๆเลยนะครับส่วนสูงนะครับ อยู่ที่ประมาณสองนิ้วเลยนะครับเนี่ย ประมาณสองนิ้วนะครับถึงฐานนะครับ ถึงปีกล่างเลยนะครับประมาณสองนิ้วนะครับองค์ค่อนข้างโตนะครับแต่เป็นพระเนื้อผงนะครับแต่ด้านในเป็นเนื้อว่านเนื้ออะไรนี่ผมไม่รู้นะครับเพราะเหมือนกับพระเขาลงรักไว้นะครับ เหมือนพระเขาลงรักไว้นะ มีค่าความเก่านะครับอยากรู้เหมือนกันเนื้ออะไรแต่ค่อนข้างเบานะครับ เป็นเนื้อผงนะครับผมดูในเป็นเนื้อผงลงรักนะครับ รายการที่เจ็ด เป็นรูปหล่อบ้างนะครับ เป็นรูปหล่อเนื้อชินนะครับ ออกเป็นเนื้อชินนะครับหลวงพ่ออะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับองค์ค่อนข้างโตนิดนึงนะครับ หน้าตักอยู่ที่ประมาณสองเซนนะครับส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ นิ้วครึ่งเลยนะครับนิ้วครึ่งเลยนะครับเป็นรูปหล่อ เก่านะครับไม่ทราบที่นะครับรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปด เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรง ไปทางตะวันออกนะครับแต่เป็นเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับนี่ ตัดช่อตะไบก้นนะครับเป็นรายการที่แปดนะครับ รายการที่เก้า เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับเป็นเนื้อผงนะครับอันนี้เป็นเนื้อผงนะครับ แต่หลังเรียบนะครับพิมพ์คล้ายๆปีหนึ่งสามแต่ว่าเป็นเนื้อผงนะครับไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่เนื้อผงอะไรเหมือนมีน้ำว่านเขาขึ้นไข่เต็มเลยนะครับ เป็นเนื้อผงว่านนะผมว่านะเพราะว่าเขา คราบน้ำว่านนะครับสีขาวๆเนี่ยแต่เป็นพระเนื้อผงนะครับอาจจะเป็นผงว่านนะครับรายการที่เก้า อยู่ในกรอบสแตนเลสเลยนะปู่ทวดรายการที่สิบ เป็นพระนางกำแพงเม็ดมันลื่นนะครับ นี่นะครับด้านหลังมีรูหน่อยนะครับ เนื้อหาค่อนข้างจะละเอียดนะครับเป็นรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบเอ็ด เป็นพระนางนะครับ เป็นนางพญานะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับตัดตอกนะครับนี่ ตัดท้ายบรรกลางเลยนะครับเป็นท้องสำเภานะครับด้านหลังนะครับเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบสอง เป็นพระนางพญานะครับเป็นพิมพ์เข่าตรงนะผมว่างั้นนะผิดถูกขออภัยนะครับ พิมพ์ผมอาจจะแยกไม่ค่อยถูกนะครับเป็นเนื้อค่อนข้างเป็นเนื้อดินดิบนะครับพระองค์นี้นะครับ ออกเขียวมอยนิดๆนะครับนี่รายการที่สิบสองนะครับนี่ รายการที่สิบสาม เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับหล่อหลวงพ่อเงินโบราณนะครับหล่อทองเหลืองนะครับ ตะไบก้นนะครับพิมพ์ทรงสวยงามนะครับเนื้อค่อนข้างจัดจ้านนะครับ รายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสี่ ก็เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงน่ารักมากเลยนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับ หล่อไม่เต็มนะครับแล้วก็มีตะไบก้นนะครับ แต่เนื้อค่อนข้างเหลืองอมเขียวนะครับเป็นรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบห้า เป็นพระเนื้อค่อนข้างเป็นเนื้อดินผสมนะครับ ดินผสมผงออกชมพูนะครับเป็นพิมพ์พระสังนะครับ แต่ผมดูว่าเป็นเกจินะครับ แต่จะเป็นเกจิท่านไหนผมไม่ทราบนะครับแต่ผมดูพิมพ์นั่งเหมือนพระสังนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับรายการที่สิบหก เป็นเหรียญระฆังนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับทองแดงลมดันนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ รายการที่สิบเจ็ด เป็นพระรูปหล่อนะครับ ผมอ่านไม่ออกนะครับหลวงพ่ออะไรนะครับนี่ เป็นรูปหล่อรูปเหมือนท่านแบบนี้เลยนะครับตะไบก้นนะครับ ผมอ่านไม่ออกอ่ะเป็นที่ไหนไม่ทราบนะครับนี่ เผื่อท่านใดรู้นะครับเดี๋ยวดูด้านหลังเขียนว่าอะไรนะครับ เหมือนว่าเขียนพศนะครับว่าศูนย์แปดหรือว่าหนึ่งแปดมันสึกนะครับ ยี่สิบเจ็ดมีนาศูนย์แปดนะครับไม่ทราบหลวงพ่อนะครับ เขียนว่าอย่างนั้นนะครับนี่รายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบแปด เป็นพระรูปหล่อนะครับพิมพ์ทรงคล้ายหลวงพ่อแจงของพิษโลกนะครับนี่ ตะไบก้นนะครับเป็นรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบเก้า เป็นพระ สิงห์ป้อนเหยื่อนะครับเป็นเนื้อดินนะครับ ด้านหลังก็เป็นสิงห์ป้อนเหยื่อด้านหน้าเป็นพระลีลานะครับ เป็นพระสกุลพิษณุโลกนะครับบางระกำนะครับหมายเลขที่สิบเก้านะครับ หมายเลขที่ยี่สิบเป็นยอดขุนพลเนื้อดินนะครับเป็นยอดขุนพลทางเหนือนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่า กุอะไรผมลืมแล้วนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ด เป็นพระขุนแผนเคลือบนะครับ เป็นขุนแผนนางแขนอ่อนนะครับ สังคโลกนะครับสังคโลกสีเขียวเป็นเนื้อ ขาวนะครับเคลือบสังคโลกนะครับผมดูว่าเป็นเนื้อดินนะครับเนื้อดินสีขาวนะครับ เคลือบสังคโลกนะครับเป็นขุนแผนนางแขนอ่อนนะครับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดหมายเลขที่ยี่สิบสอง เป็นพระขุนแผนผงพายกุมารนะครับพิมพ์ใหญ่หลังเหรียญ รอเก้านะครับมีโค้ดเม็ดงาแล้วก็ โค้ดเลขสามนะครับ นี่นะครับ เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับ รายการที่ยี่สิบสาม เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับ หล่อโลหะทองเหลืองนะครับ ตะไบก้นนะครับ หล่อโบราณนะครับครบยี่สิบสามรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับรายการที่ยี่สิบสี่ เป็นปิดตาผมดูว่าเป็นไม้ลงรักนะครับ ด้านหลังมันจะมียันมีอะไรแต่ว่ามองไม่ชัดนะครับส่วนสูงนะครับผมดูเป็นไม้นะเพราะมีความเบานะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับหน้าตักอยู่ที่ประมาณ เซนครึ่งนะครับอันนี้เป็นรายการพิเศษนะครับเอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับ เป็นไม้นะครับผมดูว่าเป็นไม้ลงรักนะ นี่นะครับสามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ รายการที่ยี่สิบห้า เป็นตะกรุดนะครับลงรักถักเชือกนะครับเป็นไส้ในเป็นตะกั่วนะครับความยาวอยู่ที่ เกือบเกือบสี่นิ้วนะครับขาดนิดหน่อยนะครับนี่ โทรศัพท์สั้นไปนิดนะนี่นี่ อยู่ประมาณนี้ครับตีว่าประมาณสี่นิ้วนะครับ ความกว้างของตะกรุดนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งเซนนะครับนี่อยู่ที่ประมาณหนึ่งเซนนะครับ ด้านในเป็นตะกั่วแบบนี้นะครับความยาวสี่นิ้วนะครับนี่ก็เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ อัวเป็นตะกั่วนะครับไส้เป็นตะกั่วนะครับ ครบยี่สิบห้ารายการช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ